เราเนี่ยจริงเลยอ่ะเอาเก้าอี้มาแขกมาเอ้ยทีม
มันจะดีนะคะมัน
ไอ
ไอ้นะคะ
จะดีนะคะ
ดีดิครับ
ไอทีมงานนี่แหละเนี่ยขอเชิญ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 เออเนี่ยผมจะบอกว่า
เออ
หมาหมาคุณเนี่ยมันก็โอ้โห
หนู
คุณคุณคุณมองหน้าผมดิ
ไปดูหมาพี่
ผมดิ
ไปดูหมาพี่ โอ้โห
เห็นบอกว่าเออชอบพริตตี้ไม่ใช่เหรอคะ
เออเนี่ยน้องเขามายืนดู
ไม่ไม่ถึงพี่บอลนะชอบพริตตี้
เป้าหมายไปมันนั่งพร้อมจู่โจมนะหนูพี่ไม่รับผิดชอบนะ
ยัง ยังไม่ได้ไป
มันตะกุยเสื้อกางเกงพี่ไม่รู้นะ
ยังไม่
พี่ไม่รู้นะถ้ามันตะกุยพี่ช่วยมันพี่ไม่รู้นะ
เดี๋ยว
พี่บอกก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอเบบีมันตะกุยเสื้อผ้าหลุดได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วเอากูตั้งกล้องตรงนี้ เอางี้เดี๋ยวพิสูจน์อีกทีหนึ่งมีมีมีอะไรต้องพิสูจน์อีกไหม
มีเยอะแยะเลย
เอาเอาได้ต้องให้ทีมงานเขียนโจทย์มาเพราะว่าเป็นห่วงน้องเขา
นี่ดีกว่า
อะไรอะไรอะไรนี่เอาจริงนะบอล ครีมก็ดี
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นคนรักเมีย
โอ้โหพี่
เฮ้ยทำจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์
ฉันอาจไม่เป็นดังเจ้าชายที่ดีพร้อมที่สุดแต่เป็นมนุษย์ที่จะรักเธอตลอดไป ฉันอาจไม่เป็นเช่นน้ำตาลที่หวานได้มากมายแต่ต่อไปนี้จะขอรักเธอตลอดกาล